วันนี้เรามีนัดกันนะครับ ไม่ใช่ว่านัดแฟนไปเที่ยววันวาเลนไทน์หรืออย่างไรนะครับ แต่เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้เปเชเนี่ยที่ฟอร์มกำลังร้อนเลย หมายถึงหัวแฟนบอลอย่างผมหรืออย่างพวกคุณเนี่ยกำลังร้อนเลยนะครับ ที่ต้องไปเจอกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกใครจะได้ลงบ้างอาการบาดเจ็บเมสซี่หายทันไหมเอ็มบัปเป้จะได้ลงไหมก่อนเกมเป็นไงเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงก่อนเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งเปเชนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกในเลกแรกนะครับก็เตะกันที่สนามปาร์คเดอแพงในวันที่ สิบสี่ กุมภาหรือก็คือคืนวันอังคารหรือเช้าวันพุธเวลาตีสามนั่นเองนะครับก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง beIN Sport หรือ เอ เอส Play ก็ว่ากันไปก็ยันวางอีกแล้วนะฮะตีสามครับก็เตะจบตีห้าก็ไปทำงานกันเลยทีนี้เรามาพูดถึงก่อนเกมกันครับมาเริ่มกันที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่กำลังกลับมาฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับแม้ว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยจะมีสะดุดเสมอไปถึงสามนัดนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ชนะติดต่อกันถึงสามนัดเช่นกันแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยรวมของทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ได้ดูแย่อะไรนะครับเพราะว่านัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเดือนกันยายนปีที่แล้วเลยนะครับโอ้โหไม่แพ้ใครเลยนะไปเก่งซะแล้วไงโดยสถิติ ห้า นัดหลังสุดนะครับชนะ สาม เสมอ สอง นะโดยที่ สาม นัดหลังเนี่ยเล่นยิงประตูถล่มทลายครับนัดละ สามสี่ ประตู ถือว่าฟอร์มดุมากๆนะครับแถมตัวใหม่อย่างเจ้ากัลเซโลที่ย้ายมาจากแมนซิตี้เนี่ยก็กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยครับโดยการลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัดจัดไปแล้วสองแอสซิสต์ครับวิตินยานะครับลงไปแล้ว ยี่สิบกว่านัดครับไม่มีเลยสักแอสซิสต์ไม่มีสักประตูกูละท้อเลยนะฮะและด้วยความที่บาเยิร์นเนี่ยมีการเข้าทำที่หลากหลายมากครับจะไม่หนักไปทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะจะมีการบุกในแต่ละพื้นที่เนี่ยพอๆกันเลยซึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกขนลุกเลยฮะที่ต้องมาเจอกับทีมบาเยิร์นในตอนนี้ทีนี้เรามาดูกันในด้านความพร้อมของนักเตะของบาเยิร์นกันนะครับที่จะไม่ได้ลงแน่ๆเลยเนี่ยคือซาดิโอมาเน่มานูเอลนอยเออร์แล้วก็ลูคัสแอกนองเดสที่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่เนาะแต่ก็จะมีตัวที่ต้องเช็คความพร้อมกันอีกสามคนนะก็จะมีมัสลาอุยไรอันกาเวนเบิร์ดแล้วก็ชูโปโมติงนะครับก็มีลุ้นลงสนามแต่คงอาจจะไม่ใช่ตัวจริงครับอาจจะลงมาสำรองในช่วงท้ายๆเกมหรือจะครึ่งหลังเลยก็ว่าไปนะครับทีนี้เรามาคาดการณ์สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งบาเยิร์นนะโดยที่จะมาในแผนเก่งของพวกเขาเลยคือ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นยานซัมเมอร์ที่จะมาทดแทนนอยเออร์ที่บาดเจ็บไปเนาะคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นมาไทส์เดลิกจับคู่กับเบนจามินปาวานะครับแบ็กซ้ายจะเป็นอฟองโซเดวิดแหมตัวนี้อยากให้ย้ายมาเปเชจริงๆนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวใหม่อย่างเจ้ากันเซโลกองกลางตัวรับสองคนนะครับจะเป็นทางโจชัวคิมมิดจับคู่กับทางลีออนกอเลสกาสองคนนี้อยากย้ายมาเปเชก็มาได้นะกองกลางตัวรุกนะครับจะใช้เป็นจามาล มูเซียลาริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นลีลอยซาเน่ส่วนฝั่งขวาจะเป็นแซชกานาบี หน้าเป้านะครับก็จะเป็นโธมัส มุลเลอร์แต่ก็คงเล่นในตำแหน่ง false nine นะฮะส่วนทางเปเชนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับหลังจากที่กลับมาจากการเตะฟุตบอลโลกเนี่ยรูปเกมจากที่เคยโหดเนี่ยดู drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งโดนโมนาโกไป สามหนึ่ง แบบซึมๆโดยที่เปเชนะครับมีปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีคือเรื่องแดนกลางนะที่ไม่สามารถขึ้นเกมได้แล้วก็ยังชอบเล่นในจังหวะที่ไม่ควรเล่นไม่ว่าจะเป็นวิตินยาฟาเบลุยหรือซายาเอเมรีและด้วยความที่นักเตะตัวหลักเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับทำให้สามประสานของเปเชดูจะเงียบลงไปเลยโดยจังหวะการเข้าทำของเปเชเนี่ยดูจะมีปัญหาและโคตรแปลกมากๆนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นทีมใหญ่และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเล่นโดยที่พึ่งความสามารถส่วนตัวคือแบบเมสซี่อ่ะเก่งก็อ่ะเล่นไปเนย์มาร์เก่งก็เล่นไปเอ็มบัปเป้เก่งก็เล่นไปนะฮะก็จะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดและอีกปัญหาหนึ่งของเปเชนะคือนักเตะตัวสำรองเนี่ยมีความต่างชั้นกันมากเกินไปครับเพราะความผิดพลาดของการบริหารงานที่ปล่อยตัวนักเตะตัวสำคัญไปนะครับแต่ไม่สามารถหาตัวมาทดแทนได้แม้ว่าจะเสริมกลางมาเยอะแต่กลับไม่ค่อยได้เห็นผลงานที่ดูดีเลยก็ว่าได้นะครับโดยสถิติห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเรียกได้ว่าคนละโลกเลยแต่อาจจะเป็นเพราะเปเชเนี่ยมีนักเตะที่สำคัญเจ็บและโดนแบนนะครับเลยทำให้ต้องใช้ตัวสำรองลงสนามแทนจนผลงานออกมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของทางคริสตอฟกาติเยนะครับหลังจบเกมแพ้โมนาโกไปสามต่อหนึ่งเนาะเขาก็พูดถึงทีมตัวเองเอาไว้แบบนี้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทีมที่อ่อนมากๆและพวกเราเนี่ยก็รู้สึกกังวลตัวผมเองก็กังวลถึงเกมในวันอังคารนี้เหมือนกันที่จะต้องเจอกับบาเยิร์นเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าพวกที่ไม่ได้เป็นตัวจริงจะสามารถลงเล่นในเกมวันอังคารได้ไหมซึ่งตรงจุดนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าไม่ควรพูดเลยมันเหมือนพูดว่ายอมแพ้ไปในตัวมันอาจจะสร้างผลเสียกับลูกทีมถ้าโค้ชไม่มั่นใจแล้วนักเตะจะเหลืออะไรถูกปะล่ะคือถ้ามันจะเป็นคนพูดตรงๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามาเป็นโค้ชแล้วมัวกลัวก็ไสหัวไปจากทีมซะเถอะที่นี่ปารีสนะเว้ยจะมาหงอต่อหน้ากล้องแบบนี้ไม่ได้ไปซะไปเดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้ทีนี้เรามาเช็คความพร้อมของนักเตะกันครับที่จะไม่ได้ลงแน่ๆเลยนะคือเรนาโตซานเชสนะโหที่เจ็บไปเราก็สงสารเขาเหมือนกันนะแล้วก็นอร์ดี้มูเคเล่นะครับแต่ข่าวดีของทางเปเชคือลิโอเนลเมสซี่และเอ็มบัปเป้เนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับซึ่งลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะกลับมาลงเป็นตัวจริงให้กับทางเปเชแน่นอนนะคือเมสซี่เนี่ยไม่ได้เจ็บนะครับแค่กล้ามเนื้อล้าเฉยๆนะในส่วนของเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะต้องดูกันอีกทีว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงไหมแต่ได้ลงแน่ๆเลยฮะทีนี้เรามาจัดสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันครับวันนี้เนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูก็คือดอนนารุมมาคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นรามอสกับมาควินยอสเนาะแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสครับฝั่งขวาเป็นฮาคิมี่ดานิโลจะเล่นเป็นกองกลางตัวรับแล้วกองกลางอีกสองคนจะเป็นฟาเบนลุยจับคู่กับเวราติกองกลางตัวรุกนะครับจะเป็นเนมาหน้าคู่นี่ก็ต้องไปรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นอิกิติเก้หรือเอ็มบัปเป้ที่จะจับคู่กับทางลิโอเนลเมสซี่ทีนี้เรามาทายกันดีกว่าครับว่าใครจะชนะกันในเลกแรกนะฮะก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้เลยครับด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเนี่ยทางบาเยิร์นเนี่ยดูดีกว่าทางเปเชเยอะแม้ว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยจะพอๆกันนะครับแต่พอก่อนแข่งเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าทางเปเชเนี่ยมีปัญหามากจริงๆทั้งแดนกลางที่พาบอลขึ้นหน้าไม่ได้แดนหน้าที่ไม่ได้รับการสนับสนุนมากพอการตั้งรับของแดนหลังรวมไปถึงการคุมทีมของโค้ชที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับนักเตะไม่ค่อยเข้าใจ และในช่วงหลังๆนะครับที่ชนะมาได้เนี่ยล้วนมาจากความสามารถนักเตะล้วนๆนะครับดูจะไม่ได้พึ่งแผนเลยเพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากของทางเปเชแน่นอนแต่มันก็ไม่น่าง่ายกับทางบาเยิร์นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันในบ้านของทางเปเชเองด้วยทีนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันเลยครับว่ากองกลางของเปเชเนี่ยจะเล่นได้ดีไหมนะครับถ้าเล่นได้ดีเนี่ยก็มีลุ้นชนะได้แน่นอนเนาะผมเลยทายว่าเปเชเนี่ยจะสามารถยันเอาชนะบาเยิร์นในบ้านได้สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็พูดตรงๆครับว่ามันยากหน่อยนะแต่ก็ซื้อเรื่องในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหลังเกมนะครับไปละเจอกัน แหมพออัดคลิปเสร็จปุ๊บก็มีบทสัมภาษณ์นะครับผมก็เลยไปนั่งแปลมาให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะถือว่าเป็นแถมแล้วกันนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องสภาพจิตใจทางกาติเยเนี่ยก็ได้บอกนักข่าวไว้ว่าเมื่อคุณเนี่ยเป็นโค้ชของทางเปเชแล้วคุณแพ้สองเกมติดต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแพ้กับคู่แข่งอย่างโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยความจริงกับผมก็คิดแล้วก็ลงมือทำนะผมสื่อสารกับนักเตะของผมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมนี้และมองหาแผนการเล่นที่ดีที่สุดเพื่อให้เราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากขึ้นในส่วนของผมเนี่ยผมทิ้งความกดดันทั้งหมดที่มีต่อผมออกไปอะไรที่คนอื่นวิจารณ์ผมเนี่ยผมก็ให้เกียรติทั้งหมดเรื่องสำคัญก็คือเกิดอะไรขึ้นในห้องแต่งตัวและเราเตรียมตัวกันยังไงสำหรับเกมนี้ถ้าคุณโกรธมันก็เสียแรงเปล่าคุณต้องระบายความหงุดหงิดออกมานั่นคือวิธีที่ผมจัดการกับนักเตะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพวกเขาเนี่ยยังเป็นเด็กผู้ชายที่ต้องการระบายความคับข้องใจและเราต้องฟังพวกเขานะแต่พวกเขาก็ต้องฟังผมด้วยเช่นกันและความผิดหวังเนี่ยนำไปสู่ความโกรธหลังจากที่เราเนี่ยล้มเหลวถึงสองครั้งเราคุยกันผมก็ฟังเขาก็ฟังเราต้องขจัดความหงุดหงิดนี้ไปทีนี้ก็มาพูดถึงบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับนักเตะของผมเกือบทั้งหมดเนี่ยคุ้นเคยกับเกมแบบนี้นะเราจะเจอคู่ต่อสู้ที่มีคุณภาพในเกมใหญ่แบบนี้เสมอพวกเขาเนี่ยรู้วิธีการยกระดับความต้องการของพวกเขาเองถ้าคุณวิเคราะห์ผลการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยคุณก็สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะจะออกหน้าไหนก็ได้แต่มันเป็นแมตช์แชมเปี้ยนลีกนักเตะของผมเนี่ยชินกับมันแล้วบาเยิร์นเองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจบฟุตบอลโลกแต่หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นแต่ทางฝั่งพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ผมมีทีมที่สมบูรณ์กว่าเกมก่อนๆมากๆเลยทีนี้ก็มาพูดถึงจูเลียน นาเกลมันกันบ้างนะครับกาติเยเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นโค้ชที่อายุน้อยที่มีประสบการณ์นะเขาเป็นคนที่ทันสมัยมากเราเนี่ยวิเคราะห์แผนของบาเยิร์นบ่อยมากพวกเขามีการเล่นในแบบของตัวเองเราหาจุดแข็งและจุดอ่อนของบาเยิร์นได้ซึ่งบาเยิร์นเนี่ยเป็นทีมที่มีจุดอ่อนผมจะเอาชนะเขาอย่างมีชั้นเชิงแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนะนักแสดงของเราเนี่ยก็คือนักเตะนั่นเองเราเตรียมพร้อมแล้วในวันอังคารนี้ผมจะพูดถึงรายละเอียดในการบรรยายสรุปนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยความเป็นจริงของเกมมันจะเกิดขึ้นในตอนแข่งขันเท่านั้นการเข้าทำรูปเกมหรือการเปลี่ยนตัวสำหรับแมตช์นี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมตัวโดยบอกกับตัวเองไว้ว่าเฮ้ยนี่คือเพื่อนรักของเราชาวเยอรมันนะแต่ผมจะบอกว่านี่มันคือการแข่งขันของ paris saint-germain ดวลกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ทีนี้ก็มาพูดในส่วนของเอ็มบัปเป้กันบ้างนะครับกาติเยเนี่ยก็บอกว่าเป้เนี่ยแยกฝึกซ้อมเดี่ยวในวันอาทิตย์นะและก็มาซ้อมร่วมกับทีมในวันนี้ผมเนี่ยไม่ได้คิดว่าเขาจะฝึกซ้อมเดี่ยวได้เมื่อวานนี้แต่หลังจากการหารือกับทีมแพทย์เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเขาสามารถฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในวันจันทร์การกลับมาของเป้เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับเรื่องเป้เนี่ยจะอยู่ในตัวจริงไหมเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะเราเนี่ยจะทำการประเมินในเช้าวันอังคารอีกทีนึงซึ่งคำถามแรกที่ผมจะถามกับเอ็มบัปเป้เลยก็คือเขารู้สึกยังไงอาการเป็นยังไงไหวไหมแล้วก็จะมีการหารือกับทีมแพทย์อีกทีหนึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยพยายามอย่างหนักเพื่อให้มีโอกาสลงสนามผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงไหมหรือจะนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเพื่อขู่คู่แข่งให้เรากลัวแต่ถ้าเขาอยู่ในรายชื่อตัวจริงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่เล่นได้นานแค่ไหนนะฮะนี่ก็คือบทสรุปบทสัมภาษณ์ที่คริสตอฟ กาติเยเนี่ยได้ตอบนักข่าวก่อนที่จะเตะในคืนนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้โหพออัดเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บนะมาเลยนะฮะ